นี่ดอกใหญ่ค่ะ พี่น้อง ถ้าบ่ขี้คร้านเก็บก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะ เห็ดมันปูนี่นะ ถ้านี่ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาเก็บแล้วเฮาต้องตัดขาออกแบบนี้ค่ะ เวลาสิล้างก็ตั้งน้ำขึ้นเดือดๆ นะคะ แล้วก็เอาเห็ดลงไปลวกก่อนเลย จั่งค่อยเอามาล้าง ดอกเห็ดจั่งสิบ่ขาดออกจากกันนะคะ จั่งสิบ่มุ่น ดอกเพิ่นก็สิมีทั้งสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ คัดเอาแต่ดอกตุ่มๆ งามๆ นะคะ จั่งซี้นะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันในเช้าของวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ค่ะ ไก่พาพี่น้องมาเก็บดอกขิงป่าหรือว่าดอกกระชายป่านะคะ นี่แหละค่ะ ต้นเพิ่นก็สิเป็นประมาณจั่งซี้นะคะพี่น้อง เห็นบ่คะ เป็นป่าเลยนะคะ เก็บไปไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วก็ดีค่ะพี่น้อง เฮาก็สิเลือกเอาแต่ดอกงามๆ ค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยค่ะ คัดเอาแต่ดอกตุ่มๆ งามๆ นะคะ จั่งซี้นะคะพี่น้อง ดอกอ่อนๆ งามๆ นะคะพี่น้อง เฮาก็แหวกแล้วก็ตัดเอาแต่เฉพาะจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่คะ เวลาเอาไปลวกนี่เพิ่นสิหอมคล้ายๆ กับดอกกระเจียวเลยนะคะ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดอกงามๆ ค่ะ ดอกแบบนี้ก็สวยค่ะ เฮาก็สิเอาไปปอกออกจักหน่อยนะคะ คันเป็นดอกแบบนี้ บ่แน่ใจว่าทางบ้านพี่น้องเคยกินบ่นะคะ อันนี้มันเป็น กะเฮาไปกินกับซุปเห็ดไข่จั่งซี้ หรือว่าป่นเห็ดจั่งซี้ โอ้ย แซ่บเข้ากันคักเด้อค่ะ งามงามอีหลีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ อยู่ในในเพิ่นค่ะ แกเหลือเอาแต่ดอกตุ่มๆ เองนะคะพี่น้อง ดอกเพิ่นก็สิมีทั้งสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ เห็ดมันปูค่ะพี่น้อง ดอกงามอยู่เด้ค่ะ เกิดห่างๆ กันแต่ว่าดอกใหญ่อยู่ค่ะ โอ้ งามๆ พี่น้อง เห็ดมันปูทางนี้เพิ่นบ่ได้เกิดเป็นป่าคักนะคะพี่น้อง แต่มันสิวายนำล่ะแกว่า นี่ดอกใหญ่คักค่ะ พี่น้อง ถ้าว่าขี้คร้านเก็บก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะ เห็ดมันปูนี่นะ ท่านี่ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาเก็บแล้วเฮาต้องตัดขาออกแบบนี้ค่ะ เวลาสิล้างก็ตั้งน้ำขึ้นเดือดๆ นะคะ แล้วก็เอาเห็ดลงไปลวกก่อนเลย จั่งค่อยเอามาล้าง ดอกเห็ดจั่งสิบ่ขาดออกจากกันนะคะ จั่งสิบ่มุ่น เก็บเห็ดมันปูไปตื่มกันค่ะพี่น้อง เจ๊ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะค่ะ โอ้ เนี่ย ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าๆ แล้วค่ะพี่น้อง ไก่ก็สิพาพี่น้องออกเมือนะคะ เดี๋ยวจะไปแยกให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮาได้หยังแหน่มื้อนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็มีเห็ดมันปูค่ะ เห็ดไข่นะคะ แล้วด้านนี้ก็สิเป็นขิงป่านะคะ ดอกขิงป่าหรือว่าดอกกระชายป่าค่ะ แล้วก็ได้หน่อฮวกมาหน่อยหนึ่งค่ะ เอาไปต้มกินกับแจ่วนะคะ พี่น้อง เบิ่งค่ะ งามๆ นะคะ พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ